ลำดับแรกของการแข่งขันค่ะ สีแดง
หอมใจเฮามาหอมใจ ต่างมาลาดอกไม้ ต่างไต่ธูปเทียน หัตถาวันทาไหว้เวียน ยกยอเหนือเศียรภาคเพียรสถาน โอ้ย ท่านเอ๋ย อภิวันทนาการ อภิบาลบันดาลพร อภิรมย์สมบวร อภิสรนิรันดร์กาล เขาเคยสรรพเสียงซึ่งสาร คาถาพังตันต่อ ยนต์ละเยงยองยอ เพื่อบุญก่อสิ่งมังคลา ผู้ใดเถิดทูนไทยในลา องค์แม่ฟ้าพระพันปี ข้าดำรงวงศ์จักรี วิสุทธิ์ศรีบ่มีมอง สีสีเอ๋ย วันนี้เป็นวันดี จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูป อันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผาผักกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจร เอ๋ย ขอเทวาช่วยรักษาเธอ
สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า สีแดงพร้อมเชียร์ เราผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีแดง เล่าขอเล่าขานสืบตำนานเมืองด่านซ้าย สู่เทศกาล เอ้า ผีตาโขน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เสียงโห่ร้องก้องกังวานดังทั่วฟ้า ผู้คนมาศรัทธาวันสุขสันต์ ผีตาโขนโบราณกล่าวมายาวนาน เป็นตำนานด่านซ้ายประเทศไทย มาบัดนี้พระเวสคือถิ่นฐาน เหล่าชาวบ้านเบิกบานงานยิ่งใหญ่ ผีตาโขนโห่ร้องก้องเกรียงไกร พากันไปฟ้อนรำให้ครื้นเครง เล่าขานว่าผีตามมาในขบวน เสียงโห่หวนรื่นเริงเถลิงสรรค์ เหล่าวิญญาณตามมาร่าเริงกัน เชิญพ่อขวัญกลับสู่เมืองนคร
เราผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีแดง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองมือ สาม สี่ สองมือ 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 นับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ลงสนาม สาม สี่ ลงสนาม ตะตึงตึง ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่าเก่งมาก ไม่มีใครหาสู้ เราเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนพ้อง สีแดงจะได้ครอง มาเป็นหนึ่งเหนือใคร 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 ดวงระวี สาม สี่ ชื่อเสียงเลื่องลือ ของเรา เราเข้าสู้ เพื่อสีแดง สีแดงของเรา เราเชิดชู เราสู้เพื่อนำเอาชัยมา สีแดงเราเด่นเช่นดังดวงระวี เป็นสีอยู่คู่เสียงเชียร์มา ในผู้ใด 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 ผู้ใดไม่เกรง สเต็ปเงียบ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า สาม สี่ เอ้า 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 ลุกขึ้นสู้ พวกเราลุกขึ้นสู้เอาชัย สู้ไม่กลัวตาย ไม่หวั่นไหวแม้ภัยจะมา พายุโหมกระหน่ำแดดช้ำ สู้ตายไว้ลาย พวกเราพี่น้อง
ผีตาโขน ตำนานคำลือเลื่อง ผีตาโขนเฟื่องเมืองด่านซ้าย
ผีตาโขนสร้างสรรค์ให้ยิ่งใหญ่ ผีตาโขนก้าวไกลในแผ่นดิน มาวันนี้สีแดงที่เราสร้าง เราผู้สร้าง สร้างสรรค์และแก้ไข จับมือกันฟันฝ่าและก้าวไป ให้เติบใหญ่สู่ความยั่งยืน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โรงเรียนแห่งนี้ สาม สี่ โรงเรียนแห่งนี้ ทุกสถานศึกษา งามเด่นเป็นสง่า มีนามว่าสอยดาววิทยา นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบัน สถาบัน มาสอยดาว สาม สี่ วิทยาเรียนศึกษา ฟ้าแดนสวรรค์อยู่เคียงไกล การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย ใฝ่คุณธรรมพัฒนานำชุมชน ลูกสอยดาวภาคเพียรเรียนศึกษา สภาวิชาที่อาจารย์นำสอน บ่มเพาะจิตให้วิชาสอนอบรม อ่อนน้อมถ่อมตน มารยาทที่ใจงาม มีความเชื่อมั่นและซื่อตรง เทิดทูนองค์และชาติศาสนา สีแดงเปรียบเทือกเขาและภูผา ขอสอยดาวมั่นคงในความดี สัญญาในวันนี้ ด้วยศักดิ์ศรีที่มั่นในจิตใจ จะสร้างเกียรติเป็นประวัติทั่วแดนไทย ว่าสอยดาวไทยนั้นเป็นแหล่งสร้างความดี สีฟ้าเป็นรางวัลอันสูงส่ง เทิดทูนองค์และชาติศาสนา สีแดงเปรียบเทือกเขาและภูผา ขอสอยดาวมั่นคงในความดี สัญญาในวันนี้ ด้วยศักดิ์ศรีที่มั่นในจิตใจ จะสร้างเกียรติเป็นประวัติทั่วแดนไทย ว่าสอยดาวไทยนั้นเป็นแหล่งสร้างความดี นับ หนึ่ง สอง ส สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น้ำตกลือเลื่อง สาม สี่ เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี ธัญมณีภาคเหนือ เสือตะโนน สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติคู่ชาติที่จันทบุรี นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ขออัญเชิญบทเพลงอันทรงคุณค่า
ไม้เมืองจันทน์ สาม สี่ เมืองจันทบุรีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองบูรพา พระบรมราชานุสาวรีย์เป็นมงคล พระเทพมหาราช จันทิมาการุณ พระที่ไม่ม่วงกมล ของชนชาวจันทบุรี มงคลที่มีเอกสุขเกษมทั่วกันเป็นอันสิ้น
ทะเลดูสดใสสีฟ้าสีครามงามสุดตา
เรารักเมืองจันทน์ เรารักกันเมืองน้องพี่ ที่จันทบุรีเป็นศักดิ์ศรียอดกีฬา องค์พระเจ้าจันทร์ให้สุขนั้นหรรษา ทุกพยานาไม่มีมาพัวพัน ชาวจันทน์รักชาติไทย
Welcome to พี่ตาพร Festival ฟ้าอ่อนซอนเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา หลากสีสันพี่ตาพรสวยงามตา อย่ารอช้าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง แต้มแต่งสีวัฒนธรรมไทยล้าน พ่อแม่เอ๋ยมีแต่โบราณสวยระทึก สวดลวดลายให้ทั่วโลก ต้องตะลึงให้งามเมืองด้านซ้าย
เมืองสีตา
Welcome to พี่ตาพร Festival ฟ้าอ่อนซอนเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา หลากสีสันที่ตาคนสวยงามตา อย่ารอช้าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง แต้มแต่งสีวัฒนธรรมไทยลาย พ่อแม่เอ๋ยมีแต่โบราณสวยน่าทึ่ง ส่วนลูกหลานพี่น้องต้องตะลึงให้งามเมืองดาสาย เมืองผีตาโขน
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด เราไม่รัก ใครจะรัก โรงเรียนเขา เขายังรักในศักดิ์ศรี โรงเรียนเรา ให้เขารักคนไม่ดี โรงเรียนดี โรงเรียนดี สอยดาววิทยา นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีแดง ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ